หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก โอเคยืนตัวตรงและปล่อยแขนลง ทำข้างละ4ถ้าอยู่บ้านหรือข้างละ2ก็ได้ท่านี้นี่เอวจะมานะครับแขนไหล่เอวมันจะเริ่มไล่ลงนะครับ ต่อไปนะครับ จำได้ปะ จำไม่ได้ทบทวนเมื่อกี้มันจะมีท่าเกี่ยวกับ3ท่าเมื่อวานใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็มาที่ไหล่นะครับมาที่ไหล่แล้วก็ดึงใช่ไหมครับ ดึงซ้ายดึงขวาเสร็จแล้วเราก็มี ท่านี้ นะครับท่าด้านข้าง นะครับ เสร็จแล้วเราก็มีท่ายกฟ้าอีก3ท่า ก็จบไหล่ลง
ต้องมีใบสรุป
โอเค
ไป
ตอนนี้เราก็เมื่อกี้ท่าเตรียมแล้วเราก็ดัน ท่าที่7แล้วลงที่สุดยอดคือท่าไหนนึกได้เลือกเอาที่ชอบที่ชอบเลย โอเคไหมตั้งท่าเองก็ได้นะครับต่อไปจะเป็นท่าที่8 8กับ9นี่ง่ายเราจะควงคอแล้วก็ควงเอว นะครับก็ย่อเข่านิดนึงมือเท้าสะเอวนะครับเสร็จแล้วหมุนตามเข็มนาฬิกาเข็มหมุนไงวะ <laughs> หมุนคอนะครับช้าๆนะครับหมุนคอช้าๆหมุนคอเป็นหลักนะครับเอวเก็บไว้นะครับเอวอย่าเพิ่งหมุนนะ
อันนั้นทวนอันนั้น ทวนนะ
ใครไม่มีเอวก็เก็บคอ แซว หมุนคอ หมุนรอบตามเข็มนาฬิกาช้าๆนะครับหมุนเร็วเดี๋ยวมึนนะ พอได้ที่ปุ๊บนะครับหยุดมีจังหวะหยุดหมุนทวนเข็มนาฬิกาช้าๆนะครับ จะอันไหนก่อนก็ได้ไม่เป็นไรถ้าใครคอลั่นก็แกรบก็แกรบโอเคถ้าแกรบมีแวบไปที่แขนช็อตหยุดนะครับหยุดนะครับ โอเคนะเราจะทำควงซ้าย2รอบควงขวา2รอบนะ ควงไหนก็ได้นะเลือกเอาที่ชอบควงตามเข็มนาฬิกาเริ่ม นะครับปกติก็หายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ไม่มีท่าบังคับเพราะมันไม่ต้องดันกับใคร พอครบรอบเนี่ยนะครับก็ย้อนกลับนะครับ ช้าๆนะครับอย่าเร็วไม่งั้นเดี๋ยวมึนนะครับ ช้าๆนะครับช้าที่สุดดีที่สุดครับ โอเคพอแล้วครับอย่าเยอะควงหัวนี่ห้ามควงมากมันมีหูชั้นในซึ่งรับรู้การทรงตัว ท่านี้เนี่ยถ้าเกิดใครเมารถเมาเรือและฝึกช้ามากช้าขนาดไหนนะครับช้าขนาดนี้ครับ คือเหมือนกับไม่ค่อยได้หมุนเนี่ย นะครับ จะรักษาการเมารถเมาเรือได้ด้วยนะครับจะต้องทำประมาณสักเดือนหนึ่ง นะครับ เหมือนกันแต่ห้ามทำเร็วนะครับต้องช้ามากๆนะครับ ถ้าเร็วเดี๋ยว หมุนติ้วเลยเอาละเราควงคอเสร็จเราไม่มาควงเอวต่อนะไม่ไหวเดี๋ยวมึนเราก็จะสลับไปควงเข่าก่อนนะครับปลายเท้าชิดครับ ไม่ต้องชิดมากก็ได้แล้วก็ย่อเข่าที่ท่าเด็กๆครับ ท่าเด็กๆเอามือไปแตะครับแตะแตะ นะครับ หมุนช้าๆนะครับถ้าใครมีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบอันนั้นแปลว่าเข่าเสื่อมนะครับ ถ้าเข่าเสื่อมอย่าเพิ่งทำท่านี้ โอเคนะครับอันนี้หมุนช้าๆสัก4รอบก็ได้ตามเข็ม นะครับ ช้าๆนะครับเน้นช้าอย่าเร็วชี่กงโยคะ จี้ ไทจีเน้นช้าหมดเลยครับ เอาละตอนนี้เอาเข่าขึ้นนะครับ นั่นควงคอแล้วมาควง หัวเข่าอันนี้จะควงเอว แยกเท้าออกให้มั่นคงนะครับเสมอไหล่ย่อเข่าเล็กน้อยเสร็จแล้วหมุนกลับนะครับก็อันนี้ควงเอวอันนี้ก็จะรอบใหญ่ต้องช้าๆนะครับไม่ใช่อย่าพึ่งครับ ถ้าเกิดใครควงได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับใครไม่มีเอวก็คิดว่ามีเอวก็แล้วกันนะครับ หมุนไปเสร็จรอบหนึ่งก็หมุนกลับอีกรอบหนึ่งนะครับการหายใจหายใจไปเรื่อยๆไม่ต้องกังวล นะครับ โอเคปฏิบัตินะครับย่อเข่ามือเท้าสะเอวควงตามเข็มนาฬิกาก้มหน้านิดนึงค่อยๆควงมาทางขวานะครับช้าๆนะครับอย่าเร็วนะครับ อย่าเร็วนะครับอย่าเร็วนะ อย่าสายตะโพกเล็กน้อยเพื่อช่วยทรงตัวได้ด้วยก็ได้ถ้าครบรอบแล้วก็หมุนกลับนะครับ พวกเราสวแล้วเอาแค่2รอบก็พอ เดี๋ยวมือแล้วยุ่ง โอเค อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ประมาณท่าที่9เนาะ คราวนี้ ยืนตัวตรงนะครับอันนี้จะรู้สึกว่ามันจะแขนไหล่เลยมันจะหลวมสบายสบาย หลักการของคนแก่ก็คือว่าเข่าเสื่อมเนี่ย แปลว่าข้างในเนี่ยกระดูกอ่อนที่อยู่ข้างในมันเริ่มรอบแกลบเส้นเอ็นอะไรต่างๆเริ่มหลวม วิธีที่จะทำให้เข่าเนี่ยหายเสื่อมไม่มีแต่เราทำให้เสื่อมกัน ความเสื่อมนั้นเนี่ยชะลอตัวแล้วก็ทำให้เข่ากระชับเข้าโดยการที่ทำให้แคปซูลที่อยู่ด้านหน้าและด้านหลังด้านข้างซึ่งได้แก่กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นที่เราฝึกได้ หน้าขา ข้างหลังข้างหน้าเรียก quadriceps อะเนาะ quad แปลว่าสี่ ceps แปลว่าหัวก็มีสี่หัวครับอันนี้ quadriceps ข้างหลังเรียก hamstring นะแฮมไอหมูแฮมอะแล้ว string ที่แปลว่าเชือก hamstring ก็มีอีก4เส้นนะครับ พุ่มหน้าหลังอยู่ด้านข้างช่างมันนะครับตรงนี้เนี่ยเวลาเรายืนย่อเข่าปุ๊บเนี่ยข้างหน้าและหลังเนี่ยต้อง เขาเรียกว่าหดตัวทั้งคู่ เพราะฉะนั้นท่าอรหันต์หรือท่าที่เราแทรกระหว่างทำการ ออกกำลังชี่กงเป็นการเสริมสร้างทำให้เส้นเอ็นกระชับพอกระชับปุ๊บเข่าจะไม่หลวมพอไม่หลวมปุ๊บอาการเจ็บก็แกก็จะหายไปแต่เป็นเดือนนะครับเพื่อสร้างเสริมเพราะเอ็นจะสร้างช้าเร็วไม่ได้ใครเข่าเสื่อมก็แก๊กอยู่ห้ามควงเข่านะครับยิ่งควงยิ่งหลวมแต่ถ้าเกิดเราฝึกได้ดีแล้วเนี่ยการควงช้าๆจะทำให้กล้ามเนื้อรอบตัวเกิดการหดตัวไหลเวียนกันกระชับขึ้นโอเคนะครับแต่พัก ตกลงเรามี3ควงควงคอไปควงเข่าแล้วมาควงเอวเนาะตอนนี้เป็นท่าที่ค่อนข้างจะ เอาเป็นสุดท้ายก็พอเนาะคือท่านี้เนี่ยอย่าเพิ่งทำนะครับ ท่านี้จะทำให้กำลังขาดีขึ้นดี ใครไม่ไหวห้ามทำนะครับ ย่อเข่าอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำย่อเข่าเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะดึงตัวขึ้นนะครับขณะดึงตัวขึ้นเนี่ยเข่าเหยียดขึ้นคล้ายๆกับเมื่อกี้ที่เรา ทำไอ้ท่าต้นๆนะครับแต่ท่านี้เนี่ย ถ้าขึ้นมาอย่างนี้เฉยๆเนี่ยมันจะง่ายเนาะจะง่ายเสร็จแล้วเนี่ยผมทำท่าเต็มให้ดูแล้วกันจริงๆย่อเข่านะครับขณะขึ้นเนี่ยผมยืนบนปลายเท้าสูงขึ้นนะครับตอนนี้ผมทรงตัวสูงขึ้น แล้วผมทรงตัวด้วยปลายเท้าเสร็จแล้วตอนผมลงเนี่ยนะครับผมลงท่านี้นะครับ ใครย่อเข่าไม่ได้ห้ามทำนะครับ ตอนนี้ดันลงท่านี้นะครับ เสร็จแล้วปลายเท้าก็ยัง ยืนอยู่บนปลายเท้าอยู่เสร็จแล้วผมก็กลับมาท่าเก่านะครับ แล้วผมก็ลง ท่านี้เอาใหม่นะครับผมย่อเข่าอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวผมมีท่า modify ให้ก่อนย่อเข่าผมขึ้นท่านี้ แล้วผมก็ลง แล้วผมก็ขึ้น แล้วผมก็ลง ถ้าใครทำท่านี้ได้แสดงว่าเข่าแข็งแรงเต็มที่ แต่กรณีที่เรายังไม่ได้ฝึกไม่ต้องเขย่งครับ ย่อเข่าเฉยๆปลายเท้าเฉยๆ แล้วเราก็ยกขึ้นมาเฉยๆโดยที่ใช้สปริงจับเข่าปลายเท้าทั้งเต็มยังอยู่ที่เท้าอยู่แล้วเราก็ย่อไปเฉยๆเนี่ยนะครับไม่ต้องเขย่งนะครับ นั่งยองๆเต็มเท้าแล้วก็ถอยขึ้น แล้วก็ลง เพราะฉะนั้นไม่ต้องเขย่งก่อนฝึกโดยไม่เขย่งก่อนแต่ให้ไว้สำหรับคนที่ แข็งแรงขึ้นแล้วค่อยเขย่งเท้านะครับดังนั้นย่อเข่าใครลงไม่ได้ห้ามลงนะครับย่อเข่ายกแขนขึ้น นะครับเหยียดตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ลงช้าๆนะดันมือลงไปข้างล่างนะครับดันลงไป ดันลงไป ย่อลงไปย่อลงไป ย่อลงไปจนเหมือนนั่งยองๆเข้าส้วมนะครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นนะครับค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแล้วเหยียดมือ ดึงมือขึ้นมาเหมือนเดิม ใครทำได้ช้ากำลังขายิ่งดีแต่ตอนต้นๆช้ามากจะสั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ต้องช้ามากในช่วงต้นนะครับ ดึงขึ้น ย่อเข่าหน่อยย่อเข่าแล้วก็ดึงขึ้นนะครับโดยที่เหยียดขาขึ้นมา แล้วก็ย่อลงนะครับเหยียดมือลงไปข้างล่างดันลงดันลงมือดันให้ตรงนะครับลงลงลง เสร็จแล้วก็ถอยขึ้นครับถอยขึ้นถอยขึ้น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  นะครับเอามือลงเอามือลง ยกแขนขึ้น ย่อเข่านะครับ แล้วก็ลง ลงลงลงขึ้นช้าๆขึ้นขึ้นโอ้หลายคนนี่ใช้เขย่งปลายเท้าแล้วนะเก่งจริง บอกความสาวบอกความสาวปล่อยมือลง ย่อเข่า ยกแขนขึ้นถ้าใครทำได้ก็ทำตามเลยนะครับ แล้วก็ลงช้าๆนะครับลงช้าๆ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 สุดปุ๊บก็ถอยขึ้นนะครับถอย แล้วก็ลงนะครับ